Hej hej allihopa, välkomna till min kanal. Hoppas allt är bra med er. วันนี้นะคะเพื่อนๆแอนจะมาพูดถึงประโยคในภาษาสวีดิชที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันค่ะ ก็คือประโยคที่ว่าฉันเข้าใจและฉันไม่เข้าใจค่ะ ในภาษาสวีดิชนะคะ ถ้าเราจะพูดว่าฉันเข้าใจใช่ไหมคะ เราจะพูดว่า jag förstår jag förstår ก็จะแปลว่าฉันเข้าใจค่ะ jag ก็คือฉันใช่ไหมคะ förstår ก็คือเป็น verb ที่แปลว่าเข้าใจค่ะ นอกเหนือจากคำว่า jag förstår เรายังสามารถพูดได้ว่า jag fattar jag fattar ก็จะแปลว่าฉันเข้าใจเหมือนกันค่ะ แต่คำนี้นะคะ fattar ก็จะเป็นคำที่ใช้แบบไม่เป็นทางการมากกว่านั่นเองค่ะ ก็คือใช้ในภาษาพูดนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะพูดว่าฉันไม่เข้าใจใช่ไหมคะ เราก็จะเติมคำว่า inte เข้าไปค่ะ ก็จะเป็น jag förstår inte jag förstår inte ก็จะแปลว่าฉันไม่เข้าใจนั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดเราไม่อยากจะพูดว่า jag förstår inte เราอาจจะพูดว่า jag förstår ingenting jag förstår ingenting เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าจะไม่มีคำว่า inte เพราะว่าคำว่า ingenting ก็จะหมายความว่า none nothing หรือว่าไม่นั่นเองค่ะ Jag förstår ingenting Jag förstår ingenting ก็คือฉันไม่เข้าใจเลยนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเพื่อนเราหรือว่าแฟนเราที่เป็นชาวสวีดิชเนี่ยมาพูดอะไรแล้วก็เหมือนให้เหตุผลในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจแล้วเราก็รู้สึกสงสัยใช่ไหมคะ และเราเนี่ยอยากจะบอกว่าทำไมฉันไม่เข้าใจเนี่ยเราก็อาจจะพูดว่า varför jag förstår inte varför jag förstår inte ก็หมายถึงว่าอ้าวทำไมล่ะ ฉันไม่เข้าใจประมาณนี้นั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่มีครูหรือว่าเพื่อนเราเนี่ยอธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราฟังแล้วเราไม่เข้าใจใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยอยากจะบอกว่าฉันไม่เข้าใจเลยเนี่ย เราก็อาจจะพูดว่า jag förstår ingenting jag förstår ingenting ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยไม่เข้าใจอะไรเลยนั่นเองค่ะจะมีข้อสังเกตข้อหนึ่งนะคะคำว่า ingenting ในที่นี้นะคะ จะหมายความว่าไม่ใช่ไหมคะ และอีกความหมายหนึ่งก็คือมีความหมายว่า nothing ก็คือไม่มีอะไรนั่นเองค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเหมือนแบบมีใครถามเราว่าเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเนี่ยอยากจะบอกว่าไม่มีอะไร แล้วก็บอกว่า ingenting ก็คือเหมือนในภาษาอังกฤษว่า nothing นั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ในภาษาสวีดิชเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันเข้าใจใช่ไหมคะ เราอาจจะพูดว่า jag förstår jag förstår หรือ jag fattar jag fattar ก็จะแปลว่าฉันเข้าใจค่ะ ส่วนคำว่าฉันไม่เข้าใจเนี่ย เราก็อาจจะพูดว่า jag förstår inte jag förstår inte หรือ jag förstår ingenting jag förstår ingenting หรือเราอาจจะพูดว่า jag fattar inte jag fattar inte หรือ Jag fattar ingenting. Jag fattar ingenting. นี่ก็เป็นวิธีการพูดว่าฉันเข้าใจหรือฉันไม่เข้าใจในภาษาสวีดิชแบบง่ายๆ ที่เราเนี่ยสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då!